สบายดีท่านสบายดี ตอนนี้หลังจากที่ฝนตกเนาะท่านเนาะฝนตกอยู่ปักเสเนาะ
แมนแมน
ฝนตกมาแห้งๆเลย อ่าแล้วก็พากันมาเลาะวัดทุกท่านมีงานวัดบ่นี่ งานวัดมีหยังแหน่นะเฮาก็บ่ฮู้ ไปส่องเบิ่งเบิ่ง หาซื้อนำเนาะเลาะเบิ่งว่ามาซื้อว่าเขา ขายอิหยังบ่หั่นนะ มันเฮ็ดบุญอีหยัง
บ่มีหยังเนาะ
อันนี้จังว่าบุญอีสังอยู่วัดอยู่ว่า บุญอีหยังคือว่ามีสิดี บ่มีหยังนะ
มันมีที่ดี
<laughs> ให้เบิ่งก่อนว่ามีของกินอีสัง เบิ่งเขาขายหยังบ่ เราเบิ่งเขาขายอีหยังก็ ขนมบ่
ไอ้แขวมาส่งแล้วกับเมื่อนะแม่แขวมาติ
เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังเริ่มตั้งห้านเนาะ กำลังจากฝนตกแล้วกำลังเริ่มตั้งห้าน อืม เขาขายหยังเนี่ย เนี่ยซื้อซื้อแนวนี้กินบ่ ขายแนวใดมันมันมีหยังอยู่ไหน เอ้ยย่างเข้าไปเบิ่งเบิ่ง โอ้ นี่แบบดินจังซี่เนาะ โอ้จังซี่เนาะ โอ้นี่มันมีข้าวหลาม นี่ ขายข้าวหลาม ขายข้าวหลามขายหยัง โอ้มีลูกชิ้นขายขนม ขายเครื่องเล่นไป ยังก็ไข่บ่ เออมีไข่ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อยจะโค้งมา บ่ ฝนตกกันสิมันขายของกันนะอยู่เนาะ อืม โอ้ มีอยู่ไหนพี่เจ้าล่ะ มีคณะหมอลำตัวนี้นะ
มีตึงๆต่างๆเด้อ
นี่ดิหมอลำนี่เนี่ย โอ้แสดงว่าเขาเพิ่นมีแสดงหมอลำที่มื้อแลงนี่
แม่นแล้ว
แต่ว่าฝนกำลังตกค่ำสิบ่ โอ้มีเวทีหมอลำ เออ
กลางไว้ในหยาในหยาหน้าห้างนี่สิบเมตรนี่เป็นของเรานะ
เอ อ เออเออปู อืมฝน แสดงว่ามีหมอลำเรื่องตัวละมื้อแลงนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้มีลำเรื่องมื้อแลงเขาว่าอยู่มันยังอยู่นี่นะ เออเฉพาะว่าเขาขายเครื่องเต็มหมดเลย อ๋อนี่แสดงว่าเขากำลังจะเริ่มเนาะเริ่มคนเริ่มมาเบิ่งหมอลำเสียอาหารคอนเสิร์ตแสดงว่าเขาสิได้ YouTube หลายอันอยู่
แม่น
นะทุกท่านเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกัน
นะ นะนะนะยะนะฮะนี่สิบเมตรเป็นของเฮาบ่ได้
<laughs> โอ้ยเต็มที่แล้วขนาดได้กูขนาดได้เนี่ยหมอลำเรื่องขนาดได้
คือสิเห็นชื่อดอกเพิ่นปิดชื่อไว้อยู่
มันปิดซื้อไว้เนาะอืมกำลังจะเริ่มแน่มาเบิ่งหมอลำกันครับก็ละเบิ่งมาเบิ่งหมอลำกันนี่แม่นเบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเขาเสียอาหารกันมาแรงคิดว่าโอ้ตรงมีคณะหมอลำเนาะไปที่จักฝนตกค่ำแล้วพากันนั่นเลยเออฝนตกค่ำหมอลำอ่าทุกท่านถ้าเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังกำลังสิเปิดไฟแม่นบ่เนี่ยเปิดไฟหมอลำเรื่อง
กำลังสิเปิดเด้อ
<laughs> อ่าทุกท่านเนาะแต่เบิ่งบรรยากาศมาแรงกันแล้วกันคณะใดบุ
ยังมาเน้นชื่อเด้อ
บ่ทันเห็นตัวหนังสือเนาะ
แม่นเพิ่นยังปิดไว้อยู่เพิ่นยังเซอร์ไพรส์อยู่
อืม
เพิ่นหาเซอร์ไพรส์บาดเดียว
ไอ้แรงเข้าไปเปิดที่ว่าออแออยู่
บรรยากาศ
มาดุนเสี้ยวนะฮะ
<laughs> ทุกท่านเนาะตอนนี้แม่นอ่าฝนตกค่ำหมอลำเรื่องเอาเส้นเก่าเส้นเคยท่านเนาะตอนนี้กำลังอ่าอันนี้เป็นข้างหน้านี่เป็นเวทีหมอลำท่านเนาะคนกำลังเข้ามาเบิ่งเนี่ยกำลังเข้ามาเบิ่งทุกท่านไผๆก็มาเบิ่งหมอลำเรื่องแล้วเบิ่งเพิ่นกำลังเอาผาลงเนาะบ่ว่าแม่นคณะใดทุกท่านตอนนี้กำลัง
พารุ่นไปนำกัน
ลุ้นไปนำกันว่าคณะใดว่าซั่นสิเออ
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิแล้วพอจะเปิดประมาณประมาณกลางก่อน
แม่นเปิดประมาณกั้งเมื่อเมื่อกี้ที่พากันมาเบิ่งเนาะเขาขายของกินหลายเติบอยู่ทางนี้
อันนี้เป็นผู้สานะ
ปูสาดแล้วเนาะ
นี่เริ่มผู้สาแล้วพี่
อืมปูสาดแล้วอันนี้ทางนี้เริ่มปูสาดแล้วทุกท่านอืมเริ่มปูสาดแล้วแต่เบิ่งว่าหมอลำเรื่องคณะใด
ฝนฟ้าก็ยังเอาบ่อยู่พี่น้องเลย
<laughs> เนี่ยเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังอันนั้นสิฝนตกบ่แห้งๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นใครแต่แต่บ่ล่มคือแฟงอื่น
บรรยากาศงานแสดงเนาะเขาจะว่าแล้ว นี่ทั้งนี้กับคนก็เตรียมเข้ามาแล้วปูสาดกันอยู่ท่าน
เริ่มครับ
เบิ่งบรรยากาศครับมาเบิ่งหมอลำลาว เบิ่งว่าคณะใดว่าซั่น อืมกำลังถาเบิ่งกันอยู่ท่านเพิ่นกำลังเอาผาลงอยู่ อืม ขายเครื่องขายของทุกท่านบรรยากาศเนาะ
อันนี้ปกติเนี่ยเป็นออฟฟิศเท่านั้นนี่เนาะ
เออ
ทางนั้น
อืม
ปกติกันว่า
ฮึ
อาคารแต่ละท่านบ่เป็นหยัง
ลงเวียกกันทุกมื้อวะ
ลงเวียกกันทุกมื้อ
เบิ่งบรรยากาศ ย่างเข้ามาเบิ่งว่าเออ มันมีมันมีหมอลำบ่ว่าซั่นทางในมีหมอลำเรื่องว่าซั่นนี่เวทีเพิ่นก็จัดเรียบร้อยแล้วท่าน ยังเหลือแต่เตรียมตัวในการ เปิดวงต่างๆเนาะพอฝนตกค่ำ ฝนตกค่ำกันอย่างหนัก หนักหน่วง เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเห็นเห็นป้ายลงแล้วเฮาไปซื้อของไปกินแล้วก็มาใหม่
จังซั่นนะ
แม่นแหละเพราะว่าเขาถ่ายในรถนี่นี่ อ่าแล้วเบิ่งว่าวงคณะใดหั่นน่ะ
เพิ่นกำลัง
เบิ่งว่าคณะใด
ยังติดตั้งบ่เก็บซุ่ม
อืม แม่นยังยังสิเอาคานขึ้นอยู่ดิ คานเวทีขึ้นอยู่
เวทีขึ้นสิเอาอันนั้นฝากติด
กำลังติดตั้ง วงอยู่ท่านกำลังติดตั้งวงอยู่ คณะทีมงานของ คณะหมอลำเรื่อง อืม เก็บบรรยากาศ เบิ่งถ้าเบิ่งป้าย ว่าเป็นคณะใดว่าซั่นเด้
มาลุ้นกันว่าสิเป็นคณะใด
อืม นี่กำลังขึ้นไปติดตั้งอยู่ท่านเนาะ แล้วจะได้ออกไปข้างนอกไปหาซื้อของกินมานำเดี๋ยวจังเขามาเบิ่งใหม่ เขามาเบิ่งใหม่ว่าคณะใดวงใดเด้อเพิ่นเสพเพิ่นเล่นเนาะ
แม่
ก็เตรียมพุ่นแหละ เตรียมมา ถ่ายไปที่ข้างหลังพุ่นดนตรีเสพขึ้นโซ่คอนเสิร์ตต่างๆกันมาแล้วก็เริ่มเลย กำลังตั้งตู้เนาะ กำลังใส่ตู้ อืม พาเพิ่งพาเพิ่นลงว่าจากเบิ่งไปคณะ อ๋อนี่นี่ เมืองพนทองบ้านเฮาเอง ประเทศญี่ปุ่น
โอ้น่าจะฟังญี่ปุ่นอยู่เลย
อืม <laughs> มามาปูสาดเบิ่งกัน มาปูสาดเบิ่งเพิ่นนั่นน่ะเนาะ เบิ่งกลางวงเนาะ
แสดงว่าแฟนคลับแน่นนะ
อืม
มาตั้งแต่ ตั้งห้างบ่แล้ว
แน่ ดึงตู้ขึ้นถึง ฝนตกกำลังแล้วว่าซั่นเด้ นี่นี่ คณะหมอลำเรื่องกำลังกลางวงว่าซั่นเนาะกลางวงฝนตกห่ำ คณะแฟนคลับมาปูสาดล้อแหละ มานั่งปูสาดล้ออย่างล้นเหลือเลยทุกท่าน อ่ากำลังเตรียมโตเนาะหอดโมงเด้ฝนตกห่ำกันกำลัง แล้วก็มานั่งถาเบิ่งกันอยู่ทุกท่าน
ปกติเวลาซ้ำนี่เพิ่นก็เริ่มโซ่แล้ว
แม่นแล้วปกติโชว์แล้ว อืม พอดีซัมบาฝนตกให้อากาศเย็น กำลังเตรียมโตท่านในกับปูสาดล่อแล้วท่าน มาเมืองหมอลำกัน อืม ข้างนั้นกำลังยกโอ้ขึ้นยกขึ้นเทิงเด้ ยกยกยกใส่ไฟเด้มันต้องใส่ไฟกันเทิง บรรยากาศ ผู้คนกำลังมานั่งถ่าเสียหมอลำเรื่องท่านถ่าเสียห้าห้านถ่าเบิ่งการแสดงของคณะหมอลำเรื่องเนาะ หมอลำเรื่องต่อกรท่าน อ่ากำลังเตรียมขึ้นกำลังสาวใหญ่เลยทั้งตึก อ่า สาวใหญ่เลย กำลังไปเอาไฟสีขึ้นนี่ เอาไฟสีขึ้น
กระตึงบ่มีหมูดิ
กำลังเอาไฟขึ้น
เจ็บจังไดว่าเคยฝนตกแห้ง
กำลังดึงอันนั้นดึงเคนขึ้น เอา เอาออกเอาออกไปก่อนเลยเนาะ คือคือสิบ่เห็นง่ายดอก
มาลุ้นกันว่า
เออแล้วมาสิมาลุ้นว่าขณะใดยังบ่ทันเห็นป้ายคณะครับ
หากขาดว่าคือเป็นเรื่องมาตั้งแต่ญี่ปุ่นมาก่อน
<laughs> นั่นกำลังกำลังตกแต่งกันอยู่ ประมาณหนึ่งชั่วโมงพู้นแหล้วต่ำสุดหนึ่งชั่วโมง ต่อจากนี้ไปพุ่นน่ะ
แม่นแล้วประมาณนั้น
อืม จะค่อยเริ่มสว่ามาลินมา มาลินงานวัดเนาะหั่นเด้มันกำลังดึงขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็ปูสาดเบิ่งหา <laughs> ฝนตกค่ำ เอาไปหาซื้อหยังก็ไอ้
ตอนนี้ห้องสายมีอยู่บ่เห็น
อ่าไปมีอยู่บ่ล่ะไปเบิ่งก่อน
จังหวะไปเบิ่งก่อน
อันนี้บ่
เออนั่นแหละ
ตัวนี้บ่
แม่น
เท่าไหร่เนี่ยถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งสิบพันถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่ง ถุงสิบพัน
ขนมหัวช้าง
อืม
เปิ้นเบิ้นเนี่ย
คือ
ต้องฝาก
ได้ของฝากเนาะ แต่ต้นไว้ยังไข่บ่บัดนี้
ไปเพิ่น
เออไป เบิ่งก่อน
แต่ว่า
นี่บ่ ไข่แบบไหนเอาไข่แบบนี้บ่ เอาไข่แบบไหนมา ไข่ตัวนี้ไข่ยังขาวๆนี่
ไข่ปี
ไข่ขาว ขาวๆนี่ก็ปุ้งบ่
โอ้ไข่ค้างไข่ดุ
ขายจะได้ไข่ดุ
ไข่ขาวบ่
ขายเท่าไหร่
หน่วยหกพัน
ขายแบบ ฮะ
หน่วยหกพัน
หน่วยหกพัน แล้วตัวนี้เด้เนี่ยเลย
ไม่สิบ
ไม้สิบห้าเอาสองไม้ เพื่อสารก่อนสิบ สิบห้า
ยังสิบพัน
เหลือเนาะเหลือสามสิบเนาะ โอเคเรียบร้อย
อย่าไปใช่
ซื้อซื้อซื้อไปให้ก่อน เราจะค่อยมาใหม่ เสมอ มาเขาต้องถ่ายยาวดิ มาถ่ายคอนเสิร์ตเขาเลย
มาในหมากไปอีก
โอ้ทำมาในหมากไปอีก อ่ะ ไปทางไหนก่อน